เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะพาทุกคนมาที่ครัววาสนาค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่แถวบ้านเมย์เลยนะคะ ร้านอาหารที่นี่นะคะ เขาก็จะอยู่ชายทะเลกระซ้าขาวนะคะ คือเข้ามาเนี่ยก็จะติดกับอ่าวไทยแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ทุกคนดูดิ คือวิวดีมากๆเลยค่ะ แล้วระหว่างที่เรารออาหารมานะคะ เราก็เดินมาถ่ายรูปตามมุมต่างๆ หรือว่ามาชมวิวได้นะคะ นี่ค่ะวิวอ่าวไทยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วอาหารเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเมนูนี้แนะนำเลยค่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ แล้วที่นี่ก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ ทุกคนคือเราสั่งมาแบบเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นสิบสิบอย่างเลยค่ะ อันนี้คือปูหล่นนะคะ นี่ทอดมันค่ะ แล้วก็หอยแครงนะคะ อันนี้ที่ร้านก็แถมมาให้เรานะคะ อันนี้ต้มส้มปลากระบอกค่ะ ต้มโครงไก่ค่ะ แล้วก็ต้มยำรวมมิตรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปลากระ